โหปีไก่นะคะบอกได้เลยคนที่เกิดปีไก่ปีนี้คุณจะเก่งมีความรู้ความสามารถคุณจะมีโอกาสได้แสดงความเป็นตัวตนของตนเองเกิดขึ้น
อืม อืม
นะคะแล้วที่สำคัญปีนี้คุณจะได้รับการเอาอกเอาใจ
อื
ได้รับการดูแลทนุถนอมมากเป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะ
ม อืม โอ้โห นี่ถ้าคุณผู้ชายก็นาลีอุปถัมภ์เลย
ใช่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะปีนี้คุณก็จะมีเสน่ห์มาก
อืม
มีคนเข้ามารักมีคนเข้ามานำเสนออ่ามีคนเข้ามาดูแล
อืม
take care ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็บอกเลยว่าถ้าคุณจะมีคนรักหรือมีคู่ครองเขาจะอยู่ใน
อืม
เขาเรียกว่าอยู่ในการโออยู่ในโอวาทของคุณคุณจะสามารถควบคุมคนรักได้
โอวาท อื ม เป็นการพะเนาพะนอเอาใจ่
ใช เพราะฉะนั้นปีนี้บอกได้เลยว่าเป็นปีแห่งการเอาอกเอาใจคน
ซึ่ง คนปีระกาปีนี้ก็ต้องเป็นการเอาใจกันและกันอืม
เอาใจกันและกันถ้าคนที่เป็นคุณผู้ชายก็ต้อง นิดๆหน่อยๆก็ยอมนะยอมเพื่อให้ทุกอย่างให้คนรักมีความสุขถ้าคุณคุณเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะดูแลเอาอกเอาใจ
อื ม อืม
ดูแลคนรักดูแลพิถีพิถันคนรักให้คนรักมีความสุขนั่นเองถ้าเป็นเรื่องงานก็คือการเอาใจใส่นั่นเองนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานเรื่องการเรียนคุณก็จะมีกำลังใจในการจะเรียนคุณก็จะมีกำลังใจในการทำงาน
อื ม อืม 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 โอ้
ทำให้คุณอยากจะแสดงความสามารถตนเองให้โดดเด่นนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
อืม อืม
คิดอยากจะทำอะไรต่างๆมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ขอความช่วยเหลือจะได้รับการช่วยเหลือมีโปรเจกต์โครงการเกี่ยวกับการเงินต่างๆในทางที่ดี
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้คนที่เกิดปีระกาเขาก็จะมีความรอบคอบ
อืม
ในเรื่องของการเงินอาจจะวางแผนในเรื่องของโปรเจกต์การใหญ่ก็ได้
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักชัดเจนค่ะคือการเอาใจกันแล้วคุณจะมีความสุขนั่นเอง
อืม
นะคะ